สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีสิงห์และลัคนาสิงห์สามารถฟังได้ทั้ง2รูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามแรงใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer369 ซึ่งอยู่ท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิป แอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับใครอยากช่วยค่ายาที่ผมป่วยเป็นโรคไทรอยด์ก็สามารถแอดไลน์มาได้ด้วยนะครับ believer369 เนาะ ซึ่งจะมีโปรโมชั่นให้ด้วยนะครับตั้งแต่วันที่15ถึงวันที่25มกราคม67วันที่25เป็นวัน deadline ครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนกุมภาพันธ์ 2567 ซึ่งจะเป็น EP ที่2ครับ EP แรกพยากรณ์ไปแล้วคืออังคารกับอาทิตย์ EP ที่2นี้จะพยากรณ์ดาวศุกร์ดาวพุธดาวเกตเรียงตามลำดับเนาะมาดูกันเลยครับสำหรับราศีสิงห์และลัคนาสิงห์จุดกำเนิดตนุราศีสิงห์อยู่ตรงนี้ครับทั้งราศีและลัคนา โอเคขอไปไวนิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้17-16 นาทีอะครับนานมาก พยากรณ์แค่3ดวงเองแต่ว่าจะมีการเล่าเสริมเติมแต่งเข้าไปด้วยอย่าลืมนะครับว่ายุคนี้เป็นยุค 9กำลังจะมาวันที่4กุมภาพันธ์แล้ว เป็นยุคที่เราต้องฉลาดทันเพราะไม่งั้นเราจะโดน เขาเรียกอะไร มันจะมีมิจฉาชีพเยอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นยุคโลกร้อนยุคที่แบบข้าวยากหมากแพงยุคคือมันไม่มีอะไรดีเลยอะครับมีดีอยู่อย่างเดียวคือเทคโนโลยีก็ไปไกลมากไปไกลจนบางทีเราอาจจะโดน AI แย่งงานอีกก็ได้อย่างเงี้ยครับดังนั้นเนี่ยยุคนี้เป็นยุคที่ มันดีผสมร้ายแล้วมันค่อนข้างร้ายมากกว่าดีด้วยนะครับแต่ว่ามันก็แล้วแต่คนนะครับทำถูกที่ถูกเวลาถูกสิ่ง ถูกอย่างที่ตัวเองเกิดมามันต้องดูดวงไงคือดวงสำคัญมากบอกเลยว่ามันห่างไม่ได้ เรื่องดวงเนี่ยจะเริ่ม drop ลงนิดนึงแต่จะมีเรื่องของจิตวิญญาณเข้ามาเพิ่มนะครับเห็นไหมอาจารย์แมนเนี่ยมาละเห็นปะมันเป็นเรื่องแนวความเชื่อเนี่ยค่อนข้างจะแรงมันจะมีพวกแบบ นอกรีตเนี่ยเข้ามาเยอะมากนะครับบอกได้เลยว่าเป็นนอกรีตเพราะว่าไปอุตริทำอะไรก็ไม่รู้ถูกไหมครับมันเป็นการอนาจารนะเรื่องพวกนี้นะมันคือตำรวจฟ้อง จ่อจะฟ้องอะครับดังนั้นเนี่ย มันไม่ถูกหลักทำแบบนั้นนะเพราะว่า ชายหญิงอย่างเงี้ยไม่ควรแตะต้องเนื้อกันแล้วก็มีการแบบต้องถอดผ้ากันด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่สมควรถูกไหมแล้วยังมีการพูดประกาศเปล่าว่าตัวเองไม่ผิดหรือไม่ก็แบบมันมีจริงนะมันอย่างงู้นอย่างงี้ชวนเชื่อไปอีกคือแบบใครดูเด็ก3ขวบก็รู้หรือไม่ก็มองจากดาวอังคารก็รู้ว่ามันผิดถูกไหมครับอะไรประมาณนี้ ดังนั้นเนี่ยมีสติกันมากๆนะครับอย่าไปทำอะไรในสิ่งที่ไม่สมควรเจ็บตัวอย่างเงี้ยไม่ควรทำแต่ว่าศัลยกรรมก็ยังพอได้อยู่เพราะมันไม่ได้ผิดอะไรถูกไหมครับก็เรายินดีทำอะไรเงี้ยครับแต่ก็ต้องระวังการผิดพลาดได้เหมือนกันแล้วก็ ไม่ได้บอกว่าคุณจะมีการผิดพลาดแต่แค่ให้ระวังเฉยๆเพราะว่าการทำมันก็มีทั้งได้กับเสียเนาะอันนี้พูดง่ายๆตรงๆบางทีต้องไปแก้อย่างเงี้ยครับบางทีอาจจะดูไม่เป็นไรหรอกแต่แค่ต้องไปแก้เพิ่มอย่างเงี้ยเพราะว่ามันยัง บางทีอาจจะทำหลายอย่างมันก็เลยทำให้ต้องไปมีการไปแก้เพิ่มด้วยอะไรแบบนี้หรือมันก็ อ่ะ เป็นศัลยกรรมจมูกมันยังไม่โด่งพอนะต้องไปแก้เพิ่มให้มันโด่งอีกอย่างเงี้ยครับก็เป็นไปได้เพราะว่าบางทีทำแล้วมันไม่เข้ากับหน้าถูกไหม มันดูแบนไปหน่อยอะไรเงี้ยมันก็ต้องทำให้มีมิติมากขึ้นก็อาจจะต้องโด่งเพิ่มขึ้นอะไรแบบเนี้ยมันก็อาจจะมีการแก้ไขอะไรประมาณนี้โอเค ก็ระวังไว้กันมากๆแล้วกันสติและการเรียนรู้สำคัญที่สุดในยุคก้าวนี้ใครเรียนน้อยใครรู้น้อยจะโดนหลอกครับบอกไว้ก่อนเพราะยุคนี้เป็นยุคที่มันหากินยากมันเลยต้องมีการเนี่ยทำประเภทอะไรก็ไม่รู้เนี่ยขึ้นมาทำให้มันรู้สึกว่ามันไม่ควรเนาะอ่ะระวังกันระวังตัวกันด้วยนะครับเรื่องของ call center ใดๆก็จะมาจัดเต็มมันจะแรงกว่านี้อีกนะครับ อ่ะต่อไปเรามาดูกันที่ดาวศุกร์ดวงแรกครับย้ายเข้าสู่ราศีมกรวันที่13กุมภาพันธ์67เนาะดาวศุกร์เข้าตำแหน่งราศีมกรได้ เขาเรียกว่าอยู่ในเรือนอริเนาะก็คืออย่างนี้ครับ เราจะเรียกว่ายุ่งยากเฉยๆเราจะไม่เรียกว่าปัญหาอุปสรรคเท่าไหร่มันอาจจะเป็นอุปัญหาอุปสรรคก็ได้แต่ผมจะเรียกความยุ่งยากแทนนะครับ คืออย่างนี้ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งเทวีโชคบางคนโหราศาสตร์เนี่ยก็จะตีกันอีก เหมือนระบบที่ตั้งดวงอะครับ นิรายนะลาฮิลีเป็นของอินเดียกับของสุริยะเป็นของไทยมันเป็นสองระบบเนาะก็คือตีกันแต่ระบบละว่าตกลงจะผูกแบบไหน แต่คนไทยก็ต้องผูกแบบไทยแหละเนาะถูกไหมผมเคยผูกให้ลูกค้าตั้งแต่แรกอะที่รับดวงแรกๆเลยแบบ เป็นคนแรกๆที่ดูดวงส่วนตัวนะครับพูดง่ายๆ คือสมัยแบบก่อนโควิดนะครับ เขา ผมก็ตั้งดวงเป็นแบบ ลาฮิลีนะครับเพราะว่าผมคิดว่า มันตรงกับผมมากกว่าแต่ข้างนอกไม่เหมือนไม่ต่างกันนะสำหรับดวงผมเพราะผมเกิดกลางราศีเลยทำให้ตัวผมเองอ่ะไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนมีแต่ในนวางที่เปลี่ยนแต่ในราศีจักรไม่เปลี่ยนเลยดังนั้นเนี่ยตั้งแบบไหนก็ได้แต่ผมคิดว่าผมอินกับลาฮิลีมากกว่าเพราะเขาจะอัปเดตในอายานางสะนะครับแต่ของคนไทยเนี่ยสุริยญาติเนี่ยมีความแบบ คือมีความสืบทอดต่อกันมาแบบเป็นครูบาอาจารย์แล้วเขาแบบ เป็นไม่เป็นเมืองขึ้นใครด้วยไงเขาก็เลยแบบ ไม่มีการพัฒนาเพิ่มเติมจากจุดนั้นก็คือโบราณยังไงก็ยังโบราณอย่างนั้นแต่ในลาฮิลีของอินเดียเนี่ยตามจริงเขามาเปลี่ยนใหม่เพราะว่า เขาเป็นเมืองขึ้นอังกฤษอังกฤษเป็นคนวิชานี้นะครับแล้วก็แปลเป็นภาษาอังกฤษมาเลยดังนั้นเวดิกเนี่ยก็จะคืออาจารย์ที่ผมไปศึกษามาเนี่ยก็แปลจากหนังสืออังกฤษแทนนะครับแต่ตามจริงอาจารย์ก็รู้โหราศาสตร์อินเดียอยู่หมายถึงภาษาอินเดียก็รู้แต่แค่ว่า เขาแปลเป็นอังกฤษมันง่ายกว่ามันทำความเข้าใจง่ายกว่าอะไรประมาณนี้ครับ ก็เลยแบบเนี่ยเขาไปแปลเป็นอังกฤษหมดแล้วนะแล้วก็มีการอัปเดตด้วยเป็นแกนโลกเอียงตามแกนโลกเอียงแต่ของไทยเรายังเป็นสุริยญาติก็ยังเหมือนเดิมตามจริงราศีเมษเนี่ยเขากินมาในราศีมีนแล้วนะครับในการเริ่มต้นเพราะว่าแกนโลกเอียงเพิ่มเนาะแต่ว่าของ สุริยญาติเขาไม่ปรับเขาจะเอาแบบนั้นอย่างเดียวแต่มันก็แม่นของมันนั่นแหละแต่ก็โอเคจะใช้แบบไหนก็ไม่เป็นไรไม่ผิดทั้งนั้นแล้วแต่คนชอบหรือไม่ชอบใครว่าแม่นตรงไหนมันก็เอาตรงนั้นแหละอะไรประมาณนี้ครับแต่ของไทยก็ยังไงก็ยังต้องใช้ของสุริยญาติอยู่ดีนะครับเพราะว่าราศีจะไม่ตรงพอไม่ตรงปุ๊บก็จะมาถามว่าทำไมอาจารย์หนูดูตรงนี้อันนี้นี่อันนี้เนี่ยมันจะมีการตีกันก่อนจะได้คุยกันคือตีกันครึ่งชั่วโมงนี่ครับหมดเวลาพอดีดังนั้นเนี่ยผมก็เลยโอเคงั้น อยากได้ราศีไหนบอกเลยเดี๋ยวจะจัดให้เพราะว่าไม่เถียงครับก็คือพูดง่ายๆว่าเขาบอกก็ไม่ผิดนะแต่ว่า คือดูไปก็ตรงอ่ะแต่ว่าก็เอาตามเขาอย่างเงี้ย เพราะผมมักจะชอบตั้งดวงไม่เหมือนคนอื่นเขานะครับแต่ไม่เกี่ยวกับการพยากรณ์นะคนละเรื่องนะครับดังนั้นเนี่ยดาวศุกร์เป็นราชาโชค แล้วบอกว่ามีเทวีโชคบางคนจะบอกว่า มโนไม่มีมันมีแต่ราชาโชคเทวีโชคไม่มี คือบางคนบอกว่าเทวีโชคไม่มีผลเพราะว่ามันอ่อนนะอะไรเงี้ยครับแต่ตามจริงผมเรียนมามีเทวีโชคด้วยมีทั้งราชาโชคมีทั้งเทวีโชคตามจริงเขาอาจจะไม่เข้าใจกับ ตัวนี้มากก็ได้อันนี้แล้วแต่เนาะมันแล้วแต่ครูบาอาจารย์ของแต่ละคนที่สืบทอดกันมาบางคนเขาก็เอาตามอาจารย์นะว่าอาจารย์ไม่ใช้ก็ไม่ใช้ตามอย่างเงี้ยครับแต่บางคนที่มีก็บอกว่ามีอย่างเงี้ยแต่สำหรับผมบอกว่ามีเพราะว่าอะไรครับ มีเกษตรมี ประมีอุดมีนิดมีราชาโชคก็ต้องมีเทวีโชคมีมหาจักรก็ต้องมีจุลจักรถูกไหมครับแต่จุลจักรผมไม่ค่อยใช้ทายเท่าไหร่แต่ก็มีอ่ะ อย่างอาทิตย์เนี่ยเป็นจุลจักรที่ราศีมังกรเนี่ยในเดือนเนี้ยเดี๋ยวก็เคลื่อนขึ้นไปเนาะเนี่ย13 กุมภาพันธ์เนี่ยเคลื่อนขึ้นข้างบนเนาะ ก็เนี่ยก็เทวีโชคก็ต้องมีสิอะไรเงี้ยเพราะมีอย่างอื่นมันก็ต้องมีตรงข้ามอะไรประมาณนี้ครับอันนี้ผมเชื่อแบบนี้นะใครจะเชื่อแบบไหนแล้วแต่ก็แค่ไม่ต้องพยากรณ์ก็จบอย่างเงี้ยครับ หรือจะพยากรณ์ออกมาเลยก็ได้จบอย่างเงี้ยครับคนอื่นก็ไม่รู้อยู่ดีเนาะอ่ะทีนี้เรามาดูกันที่ดาวศุกร์มาจากเจ้าเรือนกัมมะนะครับ กัมมะเนี่ยไปสู่เรือนอริก็หมายถึงการงานเนี่ยจะมีความยุ่งยากและก็มาจากพันธุอริก็มีความยุ่งยาก ขออภัยดาวศุกร์มาจากเจ้าเรือนสาชาอริก็คือมีการเดินทางแต่มีความยุ่งยากเกิดขึ้นแต่อังคารก็ใช่ก็คือพันธุไปอยู่อริด้วยแล้วก็สุภาก็อริด้วยแปลว่าแปลรวมๆอังคารกับศุกร์เป็นคู่มิตรหมายถึงจะมีการช่วยเหลือแต่มันจะมีการเดินทางไกลไปยังต่างถิ่นแดนไกลนะครับคืออย่างนี้ครับ ในช่วง ดาวศุกร์ย้าย13 กุมภาพันธ์ 67 เป็นต้นไปเนี่ยจะมีเกณฑ์การเดินทางจะต้องมีการแบบบางทีย้ายงานแล้วต้องเปลี่ยนเส้นทางอย่างเช่น เขาอาจจะมีการซ่อมถนนเราต้องเบี่ยงเส้นทางไปนะครับเดินทางเส้นใหม่อย่างเงี้ยครับก็เป็นไปได้มีความยุ่งยากเกิดขึ้นไงระหว่างการเดินทางหรืออาจจะมีการแบบย้ายที่ทำงานใหม่ ก็ต้องไปอีกที่หนึ่งด้วยความไม่คุ้นชินด้วยการต้องเดินทางแบบ เอ๊ะแบบใหม่อ่ะเราเคยเดินทางเส้นเนี้ยแต่เราต้องกลับไปอีกเส้นหนึ่งเพราะว่ามันย้ายที่ตั้งใหม่แล้วอย่างเงี้ยครับอะไรแบบนี้มันก็จะเกิดขึ้นในอะไรแนวๆเนี้ยได้เหมือนกันแล้วก็หมายถึงเราอาจจะต้องเดินทางไกลเพราะว่า เราอาจจะได้งานที่ไกลแล้วก็ต้องเดินทางไปอย่างเงี้ยครับมันมีทั้งทางใกล้ทางไกลไปหมดนะครับทั้งสาชาทางใกล้ทั้งสุภาทางไกลทั้งพันธุแปลว่าไม่ได้อยู่บ้านตกอริไงไม่ได้อยู่บ้าน มีการเดินทางมีความยุ่งยากนะครับแล้วก็กรรมะก็คืองานเป็นตัวกำหนดเปลี่ยนแปลงนะครับดาวมฤตยูเข้าเรือนการงานจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงครับคนราศีสิงห์เอ่ย7ปีนี้จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอย่าว่าแน่นะ ใครที่บอกว่าเพิ่งเปลี่ยนมาแล้วยินดีด้วยคุณต้องเปลี่ยนอีกรอบครับบอกเลยว่าใครเปลี่ยนก่อนมฤตยูในเรือนกรรมะต้องเปลี่ยนอีกรอบแต่มา7ปีไม่ต้องกลัวอาจจะไปเปลี่ยนปีที่7ก็ได้ใครจะไปรู้ถูกไหมครับหรือจะเปลี่ยนปีที่6ก็ได้ เท่าที่ดูเนี่ยโควิดมามันก็ปลายปีนะขอโทษปลายปีของมฤตยูที่อยู่อ่ะปีที่6ที่7นะครับมันจะเริ่มต้นที่ปีที่5 6 7ก็คือ3ปีถูกไหมครับโควิดเนี่ยดังนั้นเนี่ยมันก็คือ5 6 7ของมฤตยูที่อยู่ปลายราศีเมษดังนั้นเนี่ย ยิ่งปลายราศีเท่าไหร่ดาวยิ่งเข้มข้นมากเพราะมันองศามากครับโอเคนะดังนั้นเนี่ยพอมันเก็บพลังงานของราศีนั้นมามากอ่ะ7ปีอ่ะคุณคิดดูว่ามันสะสมพลังงานราศีนั้นมามากแค่ไหนมันก็จะปลดปล่อยออกมาทีเดียวก็คือพังคลือเลยนะครับทุกอย่างก็จะแบบสำแดงออกมาเช่นโควิดเหมือนกันก็คือมาสำแดงเอาปี3ปีสุดท้ายอย่างที่บอกไปเนาะก็คือมันหลุดออกจากห้องแลบนี่แหละก็คือพวกเชื้อต่อพันธุกรรมเนี่ยเราก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่า อะไรเป็นอะไรแต่เราแค่ทำเป็นว่ามันคงอาจจะไม่ใช่มั้งอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ตามจริงเราน่าจะรู้คำตอบกันแล้วแหละว่ามันคืออะไรบ้างเนาะอ่ะประมาณนี้ทีนี้จบนะครับเรามาดูตัวที่2บ้างนะครับก็คือดาวพุธดาวพุธเข้าสู่ราศีกุมวันที่14กุมภาพันธ์67ระหว่างช่วงวาเลนไทน์เนี่ยนะเพราะอาทิตย์เนี่ยเลื่อนขึ้นไปเป็นประนะครับหมายถึงตัวเองยังไม่มีตัวตน หรือตัวตนเนี่ยเป็น ประเนี่ยระวังเรื่องของ คือดาวที่เป็นประเขาเรียกว่ามีเพศภัยเยอะต้องระวัง หมายความว่าตัวเราเองเนี่ยจะต้องอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้คนราศีสิงห์อย่าแข็งเด็ดขาด ในช่วงนี้เพราะมันเป็นคือเขาเรียกว่าอะไรเป็นวันที่เป็นวันดีอ่ะพูดง่ายๆวันดีในรอบปี ถ้าใครถือวันเทศกาลเป็นวันที่โอเคอ่ะดังนั้นเนี่ยเราต้องให้ความสำคัญกับ สิ่งนั้นด้วยอย่างเช่นถ้าเรา อย่างเราต้องไปเจอผู้ใหญ่เราก็ต้องนอบน้อมเราไปเจอเด็กแล้วก็ต้องทำตัวเกรงขามแบบให้น่าเชื่อถืออย่างเงี้ยครับเขาเรียกว่าเปลี่ยนตัวเองเนี่ยให้เป็นไปตามรูปแบบหรือเขาเรียกว่าธาตุน้ำน้ำคือการปรับตัวอยู่ที่ไหนก็ เอาตัวรอดได้ดังนั้นคนราศีสิงห์อย่าแข็งเกินไป เราต้องรู้จักปรับสภาพให้เป็นนะครับยอมลดตัวมานิดนึงหรืออาจจะเป็นตัวเองได้หรืออาจจะเป็นอีโก้สูงขึ้นได้แล้วแต่สิ่งที่ตัวเองไปเจออย่างเช่นถ้าจะไปควบคุมใครก็ต้องทำให้ตัวเองเนี่ย เชิดขึ้นมาทำให้แบบว่าเชิดหน้า10องศาเพื่อดูให้มันเข้มแข็งให้มันดูแบบ คำว่าธรรมะทแมงดูดีอะไรประมาณนี้ครับแต่ถ้าอยู่กับผู้ใหญ่ควรจะต้องอ่อนลงมานิดนึงนอบน้อมลงมานิดนึงเนาะเขาเรียกว่าอยู่ให้เป็นครับแล้วเราจะไม่เดือดร้อนจำไว้ เพราะว่าเดือนนี้มีดาวคู่ ที่ตกเรือนอริด้วยแล้วก็คู่มิตรตกอริแล้วก็หมายถึงดาวประจำตัวไปเป็นประแปลว่าแพ้คนอื่นเขาแพ้ทุกเรื่องแพ้ทุกทางถ้าเป็นวาเลนไทน์ก็ต้องยอมคู่ครับดังนั้นเนี่ยมันเป็นครั้งเดียวในชีวิตที่คุณและมันไปตรงกับเทศกาลด้วยก็คือเทศกาลแห่งความรักเนาะเราก็จะไปอ่อนกำลังในเรือนคู่เสมออ่ะก็แปลว่าอาจจะยอมให้แค่ปีละครั้งในช่วงนี้เท่านั้นนอกนั้นคือเธออย่ามาหือกับฉันอย่างเงี้ยครับก็ไม่เป็นไรแต่คราวนี้มันเป็นธรรมชาติของ ธรรมชาตินะครับที่สอนเราว่าเราต้องอ่อนลงบ้างนะคนราศีสิงห์อย่าอีโก้มากไป มันไม่ดี เมื่อยบ้างอะไรเงี้ยก็ต้องพักผ่อนบ้างอะไรเงี้ยแบบเพลาลงมาบ้างอะไรประมาณนี้เนาะ อย่าแข็งขืนมากจนเกินไปมันไม่เป็นธรรมชาติมันขาดเสน่ห์นะครับ คนราศีสิงห์ก็อยากมีคู่นี่ถูกไหมครับคนเราเกิดมาอยากมีคู่กันทั้งนั้นดังนั้นเนี่ยแล้วก็ต้อง เอาหูไปนาเอาตาไปไล่ซะบ้างอะไรประมาณนี้ครับ อ่ะทีนี้ยอมคนอื่นเขาบ้างดาวพุธตกเรือนปัตตนินะครับก็คือกระดุมพระกลาพาตกปัตตนิกระดุมพระปัตตนิแปลว่าจะได้เงินจากคู่ แต่คนราศีสิงห์เนี่ยจะกล้ารับหรือเปล่ามันก็มีบ้างแหละที่รับบ้างไม่รับบ้างแล้วแต่เนาะเอาเป็นว่าไม่เป็นไรฉันหาเองได้อย่างเงี้ยครับบางคนก็อาจจะปฏิเสธแต่บางคนก็รับอันนี้แล้วแต่อันนี้ไม่ได้ว่ามันไม่เสียฟอร์มครับ เราแค่คิดไปเองเข้าใจไหมครับเขาไม่ได้คิดแต่เราคิดไปเองไม่ต้องคิดว่ากลัวเสียฟอร์มนะครับคือถ้าจำเป็นต้องได้ก็เอาเถอะนะครับ แล้วก็ลาภะไปปัตตานีก็คือจะได้โชคลาภก็คือจะเจอเนื้อคู่ยินดีด้วยนะครับแต่ตัวเราต้องไปอ่อนกำลังแปลว่า แต่ระวังการที่เจอครั้งแรกมันอาจจะทำให้เขาประทับใจแต่พอ นอกวันวาเลนไทน์แล้วอาทิตย์เด่นขึ้นมาปุ๊บเนี่ยราศีมีนราศีเมษราศีพฤษภเนี่ยเป็นราศีที่อาทิตย์เด่นเนี่ยเราจะกลับมาเป็นตัวเองดังนั้นเนี่ยเขาอาจจะรับไม่ได้เขาอาจจะช็อกก็ได้ว่าอ้าวตอนนั้นคุณยังยอมฉันอยู่เลยแล้วทำไมคราวนี้เธอ มาแข่งขืนแล้วเนี่ยอะไรเงี้ยครับมันก็จะทำให้หนังคนละม้วนอันนี้ต้องระวังแต่สำหรับคนที่คบมานานแล้วไม่เป็นไรเพราะเขาก็จะรู้ว่าคุณจะอ่อนให้เฉพาะวันแห่งความรักนี้เท่านั้นอะไรประมาณนี้อันนี้อ่านตามดวงดาวนะครับไม่ได้หมายถึงอ่าน คืออ่านใจคุณนั่นแหละพูดง่ายๆแต่ก็ไม่ได้หมายถึงจะต้องตรง 100% แบบนี้เพราะคนบางคนหรือคนบางคนคือหมายถึงว่าคนบางคนอาจจะอ่อนตามกระแสแต่คนบางคนก็อาจจะแข่งขืนตลอดเวลาได้หมดเพราะว่าอาทิตย์ของแต่ละคนอยู่ตำแหน่งที่ไม่เหมือนกันก็คือคนเกิดเดือนนั่นแหละเดือนบางเดือนอาทิตย์แข็งอย่างมีนเมษพฤษภเนี่ย อาทิตย์แข็ง อย่างมหาจักรเนี่ยเขาจะยากอย่างเงี้ยครับจุลจักรเขาจะยากอย่างเงี้ยครับเป็นนิดอย่างเงี้ยอ่อนน้อมถ่อมตนหน่อยเกิดราศีกุมอ่อนน้อมถ่อมตนหน่อยอย่างเงี้ยครับมันไม่เหมือนกันแต่ละราศีเนาะดังนั้นเราต้องเข้าใจด้วยว่าคนเกิดลัคนาเดียวกันแต่ราศีต่างกันก็ไม่เหมือนกันแล้วโอเคนะนิสัยจะไม่เหมือนกันต่อให้เป็นอาทิตย์เหมือนกันก็ตามโอเคนะประมาณนี้ครับ ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับลืมบอกไปว่าดาวเกตเนี่ยก็มาก็ระวังอย่าเสี่ยงอย่ากล้าได้กล้าเสียมากเกินไปเพราะมันตกมรณะแปลว่าเกิดความเสี่ยงเกิดขึ้นครับ ขอบคุณครับ